ฝอยทองกันนะคะ เราจะใช้ไข่เป็ดนะคะ ที่ไปล้างให้สะอาดแล้วล้างเปลือกให้สะอาดแล้วนะคะ15 ฟองนะคะ แล้วผสมกับไข่ไก่ 5 ฟองนะคะ เนื้อฝอยทองเขาจะได้แบบเส้นฝอยทองเขาจะได้นุ่มๆนะคะ ไม่แข็งกระด้าง แล้วก็ไม่หวานเกินนะจ๊ะ ทีนี้แยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ แล้วในไข่เป็ดเนี่ยเขาจะเรียกว่าน้ำค้างไข่นะคะ น้ำค้างไข่จะเป็นแบบว่าเป็นน้ำใสๆที่อยู่ เป็นน้ำใสๆที่อยู่ในนี้นะคะ เป็นน้ำใสๆที่ไม่เป็นเมือกนะคะ ไม่เป็นเมือก เราจะเทใส่ถ้วยต่างหากนะคะ แยกใส่ถ้วยไว้ต่างหาก นะคะ ทุกใบเลยนะคะ แยกทุกใบเลยนะคะ แยกให้จนหมดเลยนะคะ จนครบ 20 ฟองเลยนะคะ เนี่ยเราจะแยกน้ำ ออกมาทุกใบจากไข่ขาวนะคะ จากไข่เป็ดนะ ไข่ไก่ไม่ต้องนะคะ ไข่ไก่ไม่ต้อง เราจะใช้ไข่ไก่ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใส่เข้าไปทั้งใบเลย เพราะว่าเราจะเอาแค่น้ำค้างไข่ของไข่เป็ดเท่านั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแยก ไข่แดงไข่ขาวกันเลยนะคะ วิธีแยกไข่แดงไข่ขาวของกุ้งก็คือกุ้งจะใช้ช้อนเลยนะ เพราะว่ากุ้งไม่ถนัดใช้มือเนาะ เราจะใช้ไข่ แยกเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ เราจะใช้ตะแกรงนะคะ ใช้กระชอน เอาด้วยผ้าขาวบางกองก่อนเนาะ กระชอนนะคะ กระชอนแบบนี้ แล้วเอาผ้าขาวบาง รองไว้นะคะ กี่ชั้นก็ว่าไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ถ้วยแบบนี้แยกกันไว้เลยนะคะ แยกอย่าให้ไข่ขาวแบบติดเข้าไปเลยนะ แยกเอาไข่ขาวออกให้หมดอะค่ะ แดงออกมาหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะ บี้เลยนะคะ บี้ขยำให้เขาผ่าน ให้เขาผ่านอันนี้เลยนะคะ ให้เขาผ่านผ้าขาวบางเลยเนาะ บี้ไปค่ะเราจะเอาแต่ว่าเนื้อไข่แดงล้วนๆเนาะ เอาเนื้อไข่แดงล้วนๆเลยนะคะ บีบไปเลยค่ะ บีบไปเลยเนาะ ฟองไข่แดงออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำค้างไข่ที่ได้ออกจากไข่เป็ดเนาะ ที่ได้จากไข่เป็ดทั้งหมดใส่เข้าไปเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ พักไว้ ทำกลวยนะคะ กลวยเพื่อหยอดฝอยทองให้เป็นเส้นๆนะคะ ถ้าคุณไม่มีใบตองคุณก็สามารถใช้ถุงพลาสติกมาตัดตูดเอาก็ได้นะคะ มันก็ทำกลวยง่ายๆ ไม่ใช่ยากอะไรนะคะ ก็แค่ม้วนให้เขาเป็นกลวยนะคะ แค่ม้วนให้เขาเป็นกลวยแบบนี้นะคะ รูเล็กรูใหญ่ก็ลองดูเอาเนาะ แล้วก็ใช้แม็ก เอา นะคะ เนี่ยเราสามารถขยับรูเขาได้นะ ให้เขาเล็กให้เขาใหญ่นะคะ โดยขยับด้านในนะจ๊ะโดยขยับด้านในเนาะ แล้วเราก็ใช้แม็ก แล้วเราก็ใช้แม็กได้เลยนะคะ เราก็ใช้แม็กได้เลยนะจ๊ะ ขยับด้านในเอานะคะ ถ้ารูมันใหญ่เราก็ขยับด้านในเอาเนาะ ขยับตรงนี้เอานะคะ นี้เราจะมาทำส่วนของน้ำเชื่อมกันนะคะ แล้วก็ใช้ใบเตย 4-5 ใบล้างให้สะอาด แล้วก็มัดไว้ในกระมังแบบนี้เนาะ อัตราส่วนคือ1 ต่อ 1นะคะ ใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาด 1 กิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัมนะคะ เคี่ยวไปค่ะ เคี่ยวไปจนกระทั่งเขาเดือด น้ำตาลทรายละลายหมดเนาะ ตั้งไฟเลยนะคะ ตั้งไฟเลยนะคะ ก็คนไปจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายนะคะ จนกระทั่งน้ำเชื่อมเดือดนะคะ แล้ววิธีการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่า น้ำเชื่อมที่เราทำไปเนี่ยใช้ได้แล้วพร้อมที่จะหยอดฝอยทองได้แล้วก็คือเขาจะเดือดและใสแล้วก็ใบเตยนะคะ ใบเตยเขาจะสุกต้มไปจนใบเตยสุกเลยนะคะ อันนั้นน่ะทีนี้เราก็ลองมาหยอดฝอยทองได้เลย ลองมาหยอดเส้นดูว่าเส้นมันใหญ่มันเล็กแค่ไหน ลองปรับขนาดดูเนาะ ปรับขนาดของกรวยเนาะ กรวยที่เราทำไว้ตะกี้ เดี๋ยววิธีที่เราจะรู้ว่าน้ำเชื่อมใช้ได้หรือยังก็ตอนนี้ค่ะ ตอนที่เขาเดือดนะคะ แล้วก็ใสนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ ใบเตยสุกนะคะ สุกแบบนี้ เราก็จะตักใบเตยขึ้นนะคะ และทีนี้เราก็มาเตรียมพร้อมหยอดที่ พร้อมที่จะหยอดเส้น ฝอยทองกันได้เลย อันนี้ตักออกเขาสุกแล้วเนาะ ตอนนี้คือน้ำเชื่อมจะหอมใบเตยมากนะคะ มาเตรียมหยอด เส้นกันนะคะ ลองดูก่อนนะว่าเส้นมันจะเล็กจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าดูที่รูแล้วกันเนาะ ทีนี้เราก็ต้องเอานิ้วนะคะ อุดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ อุดรูมันไว้ก่อน เวลาเราหยอดเนี่ย ไข่เขาจะได้ไม่รั่วออกไปนะคะ ไม่รั่วออกไปเนาะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองไปหยอดกันนะคะเราไปหยอด วิธีโรยก็โรยตรงกลางไปเลยนะคะโรยไปตรงกลางเลยเดี๋ยวเขาจะ ตอนที่เขา เนี่ยตอนที่เขาเดือดเนี่ยเขาจะกระจายเส้นออกไปเองนะคะกระจายเส้นออกไปรอบนอกเองแล้วก็วนไปเลยวนไปเลยนะคะนี่เส้นกำลังเล็กสวยนะคะ เราจะแพรใหญ่แพรเล็กแค่ไหนเราก็ลองดูเนาะ เราก็วนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพอเขาลอยเสร็จปุ๊บเราจะทิ้งเขาไว้สักประมาณ30วินะคะ30วินาทีเนาะ เพื่อให้ไข่เขาสุกดีนะคะลองจับเวลา30วิเนาะ จะแพรใหญ่แพรเล็กแค่ไหนตามใจชอบเลยนะคะตามใจชอบเลยเนาะ เดี๋ยวกุ้งจะพอแค่นี้ก่อน กุ้งจะจับเวลาไว้นะคะ30วินะคะ30วิแล้วเราจะเอาขึ้นกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเอาขึ้นกันเลยนะคะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ นะคะจะ เอาขึ้นมาพักให้เขาเสด็จนะคะเสด็จน้ำเชื่อมเนาะ แล้วเราก็หยอดต่อไป เราก็หยอดต่อไปเหมือนเดิม เฮ้ยสนุกดีเนาะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดนะคะ จะแพรใหญ่แพรเล็กตามใจชอบเลยนะคะพอแล้วเราก็จะจับเวลา30วินาทีนะคะให้เขาแบบว่า ลอยและสุกดีเนาะลอยและสุกดีนะคะ ครบ30วิแล้วนะคะก็ทำแบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ใช้ แบบนี้นะคะจะเอาม้วนใหญ่ม้วนเล็กก็ตามใจชอบเลยนะคะม้วนใหญ่ม้วนเล็กตามใจชอบเลยเนาะทิ้งให้เขา สะเด็ดน้ำเชื่อมนะ ได้อีกแพรนึงแล้ว ถ้าเป็นฟองแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นฟองแบบนี้ เราควรจะตักฟองออกทุกครั้งนะจ๊ะ นี่เราก็มาพักไว้แบบนี้นะคะ พักไว้แบบนี้ เขาเป็นฟองแบบนี้นะคะ ก็ตักเขาออกนะคะ เอาตักเขาออกเลยนะคะ เขาจะทำให้เราไม่สวยเนาะ เบาไฟหน่อยก็ได้ วิธีหยอดนะคะ เราจะหยอดตรงกลางที่เขาน้ำเดือดเลยนะคะ น้ำเชื่อมเดือดเลยนะคะ เนี่ย แล้วแรงเดือดอ่ะจะผลักให้เส้นเขาไปรอบๆเอง แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะคะ จะแพรเล็กแพรใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าเราได้แพรเป็นที่ต้องการแล้วเราจะทิ้งเขาไว้ประมาณสัก 30 วินะ เพื่อให้เขาสุกดีไข่จะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ เนี่ย เราจะหยอดตรงกลางที่เขาเดือดเลยนะคะ ถ้ามันไฟอ่อนไปเราก็เพิ่มนะคะ ดูไฟเอาเนาะ เสร็จแล้ว ดีงามสวยงามมาก หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู เส้นนุ่มไม่หวานมากนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ฝอยทอง ขนมไทยๆทำครั้งแรก ง่ายมาก ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้นะคะ ลองทำกันดู ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามเพจ ครูกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ